อะไร
กินขนมเร็วเช้า
สวัสดีครับ FC ก่อนพี่ๆ FC ก่อน
สวัสดีครับอาชี
วันนี้น้องโฟไม่ได้ไปโรงเรียนครับปิดเทอมแล้ว
ครับ กินแล้ว
น้องโฟทำอะไร
กินขนม
กินขนมอะไรลูก
กินขนมไดโนเสาร์
โอ้ขนมไดโนเสาร์
ใช่
อร่อยไหมลูก
ใช่
โหข้าวก็ไม่กินกินแต่ขนม แซ่บบ่
ใช่
เอาไปเช็ดเสื้อแล้วทีนี้สกปรก เราไปเอาที่นอนกันไหม
ไอ
ไปเอาที่นอนที่โรงเรียนไหมลูก
ไอ
ไปไหม
ไอ
เอาใส่ขยะนะกินเสร็จแล้วอ่ะ กินเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปใส่ขยะ
ไม่หมดแล้วว่า
มันเบิดแล้วเหรอ
ใช่
มันเบิดแล้วก็ไปใส่ขยะเลยลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ธนวัฒน์
นรวัฒน์
มีปากดี
มีปากดี
ครับ
ครับ
โอ้นั่งลงเก่งยังเลยนั่งลงนั่งลงวันนี้จะมาอะไร
จะมากินขนม
โอ้จะมากินขนมโชว์เหรอลูก
ใช่
กินขนมโชว์เลยนะกินไป2ห่อแล้ววันนี้
ใช่
เนี่ย กินไป2ห่อเลยเห็นไหม กินแต่ขนมเนี่ย กินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
กินแต่ขนมฟันแมงไหมเนี่ย ฟันแมงไหมลูก โอ้โห ได้กินขนมแล้วใช้ง่ายไหมเนี่ย
ใช่
ใช้ง่ายไหม
ใช่
พูดยากไหม
ยาก
พูดยากเลยเหรอ
ใช่
ทำไมพูดยาก ร้องเพลงชาติให้พี่ FC ฟังหน่อยสิ
เออเนี่ย อะไร
โอ้เก่งจังเลย
อะไร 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 เริ่ม ไว้ยามวัน
โอ้
เริ่มนะ อะไรที่ ไอ โย เห็นไม่หาเด็กละ อะไรให้อาชี
อือหือ
เร ฮาฮาดี ฮาเรอะไรไอโย
โอ้เก่งจังเลยทำไมเก่งจังเลยอ่ะร้องเพลงชาติจบด้วยนะเนี่ย ใครสอนให้ร้องเนี่ย
คุณครูพาสอนให้ร้อง
โอ้คุณครูพาสอนคุณครูทำไมเก่งจังเลย ยิ้มให้พี่ FC หน่อยสิลูก
ไอชีน
ยิ้มหน่อย วันนี้น้องโฟไม่ได้ไปโรงเรียนปิดเทอมแล้วครับ
กินขนมอยู่ค่ะ
กินขนมอยู่ค่ะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไปขนมแมง
ฮะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
จะเป็นแมง
จะเป็นแมง อ้าวทำไมเป็นแมงอ่ะ
จะเป็นแมงเล็บไง
อ้าว นี่นะจ้าลูกชาย อันนี้ลูกชายหล่า ลูกชายคนที่สองจ้าคนนั้น ลูกชายคนแรกนั่นไปเรียนบ้านหมู่ อยู่กับแม่อยู่บ้าน เราจะลาพี่ FC แล้วเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าที่โรงเรียนกันดีกว่าบ๊ายบายพี่ FC ก่อนเร็วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะพี่ FC
บ๊ายบาย FC